โย่คนนี้จะว่าผมทอมบี้นิเมะเองนะครับ เย่ ถ้าพูดถึงโลกอนิเมะเนี่ยนะครับทุกคนจะนึกถึงอะไรกันครับ ถ้าเป็นพี่เนี่ยอย่างแรกที่พี่นึกถึงเลยก็คือความรักแนวโรแมนติกที่มันปวดตับซะจริงๆนะครับ เพราะคำว่าปวดตับ สำหรับพี่เนี่ยมันเหมือนเป็น keyword ประจำตัวพี่ไปแล้ว ถ้าพูดว่าทอบบี้นิเมะคืออะไรก็คือปวดตับนั่นเองนะครับ และแม้แต่ตัวพี่เองเนี่ยก็ชอบนะครับ อะไรที่มันเล่นกับความรู้สึกของคนดูเนี่ย ใครๆก็ชอบใช่ไหมล่ะ type ปวดตับนะแต่ว่าก็นั่นแหละนะ พี่มันเป็นสายกินเนื้อไม่ค่อยบริโภคผักเท่าไหร่อะนะ อะไรชิวๆก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกแต่อะไรแบบ เน้นๆก็รู้จักไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้น 5 อันดับอนิเมะของวันนี้ก็เอาเป็น 5 อนิเมะปวดตับบีบใจคนดูที่มันจะแสนลำเค็ญซะจริงๆอะนะ แล้วมันจะมีเรื่องอะไรกันบ้างเนี่ย เราก็ไปดูกันดีกว่าครับ ไปเลย Let's go ซื้อ เรามากันที่เรื่องแรกนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่าสุกะสุกะนะครับ เป็นเรื่องราวของเมื่อ 500 ปีนะครับ ที่หลังจากมนุษย์เนี่ยสูญพันธุ์ไปโดยพวกบีสนะครับ ส่วนผู้ที่เหลือรอดเนี่ยก็อพยพกันไปอยู่บนเกาะลอยฟ้าใช่ไหมล่ะ แต่ก็ยังถูกเหล่าบีสเนี่ยจ้องจะทำร้ายอยู่ดีนั่นแหละนะ แล้วก็จนมีกลุ่มเด็กสาวนะผู้ใช้อาวุธในโบราณเนี่ย ต้องเป็นอาวุธโบราณเท่านั้นนะที่จะสามารถกำจัดพวกบีสได้เนี่ย แล้วก็มีพระเอกของเราเนี่ยแหละนะที่ไปเจอกับนางเอกกันโดยบังเอิญนะแล้วก็ พระเอกก็เลยกลายเป็นครูฝึกสอนปรับแต่งอาวุธไปโดยปริยาย ก็พอคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยความปวดตับพี่ให้ไปเลย9นะครับแม่งปวดแบบปวดบีบสะท้านทรวงในเหลือเกินอ่ะ โอ้ ดูแล้วก็เครียดตามเลยนะครับจริงๆ แต่เรื่องนี้เนี่ยก็จัดว่าดีเลยครับดีในระดับหนึ่งเลยแหละก็ไปหามาดูกันได้นะครับความน่ารักของพระเอกนางเอกเนี่ยมันโอเคซะจริงๆนั่นแหละแต่ว่ามันก็ บีบสะท้านทรวงอยู่เหมือนกันนะเตรียมใจกันมาดีๆนะครับแค่นี้แหละไปเรื่องต่อไปกันเถอะ เอาเรามากันที่เรื่องต่อไปกับกีเซียโนะคาจิสุกันดีกว่าหรือชื่อไทยก็ฮาเร็มในรั้วโรงเรียนใช่ไหมล่ะ สำหรับเรื่องราวของฮาเร็มในรั้วโรงเรียนนะครับมันเป็นเรื่องราวของสถานศึกษาที่มีชื่อว่า มิฮามะ ซึ่งไอโรงเรียนเชี่ยเนี่ยมีนักเรียนแค่5คนเว้ยแล้วทั้งหมดเนี่ยก็เป็นผู้หญิงหมดเลยเว้ย จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมีนักเรียนคนที่6เข้ามานะครับนักเรียนคนที่6เนี่ยเป็นผู้ชายชื่อว่าคาซามิยูจินะครับได้ย้ายเข้ามาและเรื่องราวของเหล่าหญิงสาวที่ผูกมัดด้วยอดีตของพวกเธอเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงอดีตของพระเอกด้วยนั่นแหละนะ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องกีเซียโนซีรีส์เนี่ยมันมีหลายภาคมันมีหลายซีรีส์นะครับมันก็มีจักรวาลแยกไปอีกนะ สำหรับความปวดตับเนี่ยเอาไปเลย 9.5 เว้ยกูให้เลยสำหรับ route ของพระเอกและ route อามาเนะเนี่ยคือเอาไปเต็มๆอะนะ เรื่องนี้มันก็จัดว่าดีนั่นแหละแต่มันก็ฮาเลมตามชื่อแหละนะแต่มันก็ไม่ได้ฮาเลมขนาดนั้น ก็ถ้าใครชอบแนวนี้ก็อย่าลืมไปหามาดูกันได้นะครับมันเป็นการแก้ปริศนาไปตามๆกับความปวดตับของแต่ละตัวละครนะครับไปเรื่องต่อไปกันดีกว่า เอาเรามากันที่เรื่องต่อไปดีกว่านะครับกับอากาเมะกาคิว หรือชื่อไทยก็อากาเมะสวยสังหารใช่ไหมล่ะสำหรับเรื่องราวของอากาเมะเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งเว้ยที่แบบมันชื่อว่าทัตสึมิ มันนับได้ว่าเป็นคนที่มีฝีมือในระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็แถมเป็นคนซื่อๆด้วยใช่ไหมล่ะ แล้วก็มีความมุ่งหมายใช่ไหมล่ะที่จะแบบอยากเข้าไปในเมืองหลวงไปหาเงินมาช่วยหมู่บ้านใช่ไหมล่ะเพราะว่าค่อนข้างจะยากจนนะแต่พอไปแล้วเนี่ยก็ได้พบกับความจริงว่าไอ้พวกขุนนางหรือพวกคนรวยๆเนี่ยมักจะจับคนพวกนี้เนี่ยมาทรมานอยู่เสมอเลยทำให้ความแค้นของพระเอกเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นใช่ไหมล่ะแล้วพระเอกเนี่ยก็ไล่ฆ่าพวก ตระกูลสูงๆเนี่ยจนไม่เหลืออะไรเลยและด้วยความไม่ลังเลใช่ไหมล่ะแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ไปเจอกับคนคนนี้ใช่ไหมล่ะอากาเมะน่ะเป็นผู้หญิงเงียบๆคนหนึ่งใช่ไหมล่ะแล้วก็ได้เชิญพระเอกของเราเนี่ยมาเข้ากลุ่มพระเอกเราเนี่ยก็เข้าไปเลยเว้ยโดยที่ไม่ลังเลอะไรแล้วก็ตัดสินใจว่าจะแบบ ปราบปรามพวกอีขุนนางนี่ให้หมดนะครับแต่ว่าทุกคนก็ไล่ตายไปทีละคนทีละคน มันซึ้งจริงๆอะนะปวดตับชิบเป่งเลยไปเรื่องต่อไปกันเถอะไม่ไหว เอามากันที่เรื่องต่อไปกับเรื่องรักของพี่เองโคซุโนะฮอนไค หรือชื่อไทยที่ทุกคนรู้จักกันความปรารถนาของเราสวะใช่ไหมล่ะมันเป็นเรื่องรักพี่จริงๆนะเว้ยมันเป็นเรื่องราวของมุกิแล้วก็ฮานาบินะ ที่มันดูเป็นคู่ที่เหมาะสมกันซะจริงๆใช่ไหมล่ะแต่ทว่าสองคนนี้เนี่ยมันดันมีภูมิหลังเว้ยที่ชอบอาจารย์เหมือนๆกันก็คือฮานาบิก็ชอบอาจารย์ผู้ชายมุกิก็ชอบอาจารย์ผู้หญิงใช่ไหมล่ะแถมอาจารย์ผู้ชายของฮานาบิเนี่ยดันไปชอบอาจารย์ผู้หญิงของมุกิอีก มันเลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเกิดความเหงาขึ้นในจิตใจใช่ไหมล่ะก็เลยหวังคบกันเพื่อไอ้นั่นแหละนะ มันเรียกง่ายๆว่าคบกันเพราะความเหงานั่นแหละ แต่ไอ้ความเหงาของทั้งสองคนเนี่ยมันจะหยุดอยู่แค่ตรงนั้นจริงๆหรือเปล่านะ สำหรับเรื่องโคซุโนะฮอนไคเนี่ยมันเป็นเรื่องรักพี่เลยนะเว้ยมันปวดตับมากๆมันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่มีอะไรมากมายเลยเว้ยมันก็เป็นแค่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักโดยทั้งหมดทั้งมวลเท่านั้นเอง แต่ความรักในของแต่ละคนนะมันก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมล่ะมันเป็นเรื่องที่พี่แนะนำมากๆเลยนะแถมตอนจบเนี่ยบางงานที่พาคนดูแบบโอ้นอนตายกันเลยได้ เป็นเรื่องที่พี่แนะนำเป็นอันดับแรกเลยถ้าใครจะดูอนิเมะแนวปวดตับนะครับไปหามาดูกันได้นะครับเรื่องนี้ไปเสียงอ่อยอีกแล้วนะครับคลิปนี้เรื่องต่อไป เอามากันที่เรื่องสุดท้ายนะครับโคอิโตเซเคียวโตช็อกโกแลตนะครับ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสุดท้ายของ list นี้แล้วเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่หรอกแต่พี่เนี่ยอยากจะเอามานำเสนอให้ทุกคนได้รู้กันจริงๆอะนะมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะเรื่องหนึ่งเลยแหละ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนขนาดใหญ่โรงเรียนหนึ่งเนี่ยแหละนะที่มันกำลังจะเลือกตั้งประธานนะและไอ้ประธานเนี่ยก็ดันจะไปยุบชมรมของพวกพระเอกด้วยนะเพราะว่าพวกพระเอกมันทำชมรมที่มันไร้สาระมันก็คือการวิจัยอาหารใช่ไหมล่ะ พวกพระเอกเนี่ยก็เลยจะต้องปกป้องชมรมนี้ไว้ แต่ท้ายปวดตับมันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่ามันจะต้องปกป้องชมรมยังไงเว้ยท้ายปวดตับมันอยู่ที่ว่าพระเอกกับนางเอกของเราเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันใช่ไหมล่ะแถมมันมีภูมิหลังอะไรแปลกๆที่ทำให้นางเอกเนี่ยไม่สามารถกินช็อกโกแลตได้ด้วยนะ แถมมันมีพอยเป็นรักสามเศร้าอีกมันโอ้บีบคั้นหัวใจคนดูซะจริงๆอะนะ เรียกได้ว่าอยากจะแนะนำเลยแหละสำหรับเรื่องนี้น่ะถ้าใครไม่เคยดูเนี่ยก็ไปหามาดูกันได้นะเรื่องนี้มันก็ดีจริงๆนั่นแหละนะ ไปหมดแล้วเนี่ย เสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้แหละตอนนี้ไม่ไหวแล้วเสียงอ่อยมากๆแล้วเพราะทำคลิปอะไรที่มันปวดตับปวดตับเนี่ยมาเยอะมากๆแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ see you next illusion นะครับ